ห้องปฏิบัติการนี้เป็นห้องปฏิบัติการสำหรับการศึกษาวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ด้านการผลิตตัวเร่งปฏิกิริยาและกระบวนการทางเคมี โดยจะเน้นเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จะสามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ส่วนคือ หนึ่ง การเตรียมตัวเร่งปฏิกิริยา สอง การทดสอบปฏิกิริยา และ สาม การวิเคราะห์ผลของปฏิกิริยา การเตรียมตัวเร่งปฏิกิริยาจะสามารถเตรียมได้โดยใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การตกตะกอน sol-gel hydrothermal การเตรียมตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีรูพรุนสูง การเคลือบตัวเร่งปฏิกิริยาบนเครื่องปฏิกรณ์ microchannel งานวิจัยที่ทางภาควิชากำลังวิจัยอยู่นั้น คือการกำจัดไนตรัสออกไซด์ การผลิตแก๊สมีเทนโดยใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เครื่องฟอกไอเสียโดยกำจัดก๊าซพิษจากการเผาไหม้และเขม่า การผลิตแก๊สสังเคราะห์โดยใช้ปฏิกิริยา Thermochemical Cycle Partial Oxidation of Methane Dry Reforming Steam Reforming ผ่านเครื่องปฏิกรณ์แบบ packed bed microchannel และ membrane การผลิตแก๊สไฮโดรเจนโดยใช้ปฏิกิริยาการแตกตัวของน้ำ การผลิตเอทิลีนโดยใช้ปฏิกิริยา Oxidative Coupling of Methane การผลิตโอเลฟินโดยใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และยังมีการใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ชีวมวล ส่วนในอนาคตนั้นจะมีเครื่องปฏิกรณ์ใหม่ที่สามารถใช้ความดันสูงเพื่อผลิตไดเมทิลคาร์บอเนต เครื่องมือในการวิเคราะห์ผลของปฏิกิริยาจะประกอบด้วยเตาเผาจำนวน สาม เครื่อง ซึ่งจะสามารถกำหนดอัตราการให้ความร้อน และตั้งโปรแกรมในการเผาสารได้สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส เครื่องก๊าซโครมาโตกราฟีจำนวน สอง เครื่อง โดยจะมีเครื่องตรวจจับแบบ ที ซี ดี และ เอฟ ไอ ดี สามารถวิเคราะห์แก๊สทั่วไปและสารประกอบไฮโดรคาร์บอน เครื่อง Mass Spectrometer เป็นเครื่องวิเคราะห์ก๊าซในเชิงคุณภาพและปริมาณแบบเรียลไทม์ ห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีสำหรับอนาคต Novel Technology for the Future Lab เป็นห้องปฏิบัติการสำหรับการศึกษาวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีด้านเชื้อเพลิง พลังงานทดแทน พลังงานทางเลือกและสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ทั้งในด้านการทำปฏิกิริยาด้วยกระบวนการให้ความร้อนด้วยไมโครเวฟ อย่างเช่น การทำ drying ผลิตภัณฑ์เกษตร การทำ demulsification ของน้ำและน้ำมัน รวมถึงการเร่งการทำปฏิกิริยาของสารผสมต่างๆ เช่น กระบวนการผลิตไบโอดีเซล ด้วยกระบวนการให้ความร้อนภายใต้อิทธิพลของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยคลื่นไมโครเวฟ ซึ่งในห้องปฏิบัติการนี้มีเครื่องปฏิกรณ์สำหรับผลิตไบโอดีเซล โดยอาศัยคลื่นไมโครเวฟมาช่วยเร่งปฏิกิริยาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้จะมีการพัฒนาเทคโนโลยีในการแยกสารของสารพหุองค์ประกอบ หรือ Multi Component Mixture โดยกระบวนการแยกด้วยไฟฟ้า หรือการตกตะกอนด้วยไฟฟ้า โดยการให้แรงดันไฟฟ้าสูงกับระบบ เทคนิคนี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับกระบวนการฆ่าเชื้อแบคทีเรียในน้ำผลไม้ และมีการต่อยอดไปใช้กับการแยกไบโอดีเซลกับสิ่งปนเปื้อนในน้ำมัน และในอนาคตอาจจะมีการต่อยอดไปประยุกต์ใช้กับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ห้องปฏิบัติการนี้มุ่งเน้นการนำความคิดเชิงประยุกต์มาใช้ได้จริงกับภาคอุตสาหกรรม เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังมีการศึกษาการทำแบบจำลองทางวิศวกรรมศาสตร์ หรือ Simulation โดยใช้โปรแกรมทางวิศวกรรมศาสตร์ เช่น โปรแกรม ซี เอฟ ดี MATLAB AutoCAD เอฟ อี เอ็ม เอ็ม Aspen HYSYS เป็นต้น โดยแบบจำลองนี้นำมาใช้ในการเรียนรู้พฤติกรรมของระบบงานจริง และจำลองภาพการเกิดปฏิกิริยาก่อนนำไปใช้จริง หรือนำไปแก้ไขปัญหาสถานการณ์จริง เพื่อลดระยะเวลาในการปฏิบัติงาน และเพิ่มอัตราการผลิตเพื่อประโยชน์สูงสุดของการต่อยอดแนวความคิด และสอดคล้องกับคำที่ว่าห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีวิวัฒน์สำหรับอนาคต Novel Technology Research Lab ห้องปฏิบัติการกระบวนการทางชีวภาพ เป็นห้องปฏิบัติการที่วิจัยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบทางชีวภาพ เช่น ฟางข้าว ชานอ้อย เศษผักต่างๆ ผ่านกระบวนการประยุกต์หลักการทางชีวเคมี จุลชีววิทยา และพันธุวิศวกรรม เพื่อสังเคราะห์วัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรไปเป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพ หรือสารที่มีมูลค่าสูง โดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัย และดำเนินการทดสอบภายใต้สภาวะปลอดเชื้อ และนอกจากนี้ห้องปฏิบัติการยังมุ่งเน้นการศึกษาการทดลองในระดับโรงงานต้นแบบ หรือ Pilot Plant แล้วนำความรู้จากการวิจัยมาใช้ในการพัฒนาอุตสาหกรรมชีวภาพต่อไป